วันนี้เนื่องจากวันเข้าพรรษาพวกเราชาวตำบลท่าช้างนะครับ มาร่วมกัน ถวายเทียน และก็มาถวายสัตย์ปฏิญาณในการงดดื่มเหล้า เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเพราะมันจะเป็นผลดีทั้งตัวเองและครอบครัว นะครับเชิญชวนทุกท่านที่ยังดื่มเหล้าอยู่นะครับ ให้งดละใน3 เดือนนี้เพื่อสุขภาพของตัวเอง เพราะยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันนี้โควิดพอดื่มเหล้าไปมันจะทำให้ร่างกายอ่อนแอก็ขอกราบเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษา
โยมเจริญพรโยม ถ้าเราละ อดเหล้านี่โยม ถ้าเราหยุดกินก็มันโยมชีวิตจะมีสุขจิตใจก็ผ่องใสหน้าตาสะอาดโยมถ้าเรากินเหล้าบ่อยๆเงินก็ทองก็ไม่เหลือก็เลิกเหล้า เอาไว้อย่างหมกเหล้านี่ชีวิตเราก็อยู่ดีโยมมีสุขอบอุ่นแก่การอะไรต่างปวงโยม ก็เจริญพรโยม